Klappa takten alla var för var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen.
Bettafish Korat ชื่อนี้ชื่อเดียว แอปไหนก็เจอครับ ช่องทางไหนก็มี ก่อนเราจะไปรับชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้องทาสปลากัดที่รักทุกท่าน ผมเต้ Bettafish Korat นะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้นี่ครับ ไส้เดือนน้ำอาหารทางเลือก อันนี้จะพาปลาเอาไส้เดือนน้ำนะครับ เนี่ย ให้ปลากิน ทดลองทดลองครับ แต่หลังจากที่ให้กินแล้วหมดเร็วมากครับ หมดเร็วมาก ถือว่าดีเลยฮะ พอดีฟาร์มพี่ที่รู้จักกันเขาทำปลาป่า เขาบอก เอาไว้ขุน เอาไว้ขุน โตเร็วครับ โปรตีนสูงนะฮะบอกอยากปลาโตเร็วๆนี่อันนี้เลยครับ ก็ แล้วมันอึดครับ คือมันเก็บได้นานฮะ ก็คอยเปลี่ยนน้ำมาเรื่อยๆครับ เหมือนเปลี่ยนน้ำตลอดฮะ เพราะมันจะคายเมือกเนาะ เลี้ยงมันเราก็ใส่น้ำเปล่า พอท่วมๆนิดหน่อย เดี๋ยวมันก็จะอยู่ได้นานเป็นอาทิตย์นะฮะ ถือว่าใช้ได้ครับ แทนไรแดงได้เลยฮะ ไม่ใช้ได้ใช้ดีเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีถ่ายให้ดูชัดๆ ผมก็เอามาเยอะเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ไม่เห็น เดี๋ยวถ่ายใหม่ เดี๋ยวถ่ายใหม่ เอามาเก็บไว้ใช้ก็น้ำประมาณนี้ครับ เนี่ย ให้ดู ไปดูบ่อ ลองให้ดูอีกบ่อ นี่ นี่ ลูกพ่อใหญ่ เรียกมันก่อน มานี่ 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 นี่ มาแล้วครับ เท เท ไปสิ แรกๆมันจะงงอยู่นะ ว่าอะไรตกลงไปไหม แต่เดี๋ยวพอสักพักไส้เดือนมันจะคือแตกตัวขึ้นมา แล้วก็มันก็จะพยายามขึ้นมาเหนือน้ำนะฮะ ปลากัดมันก็ลุมทึงครับ อย่างหิวโหย อย่างโหด ไม่ชัดเดี๋ยวเอาบ่อชัดๆ นี่ นี่ฮะ เห็นไหม มันจิกกินกัน กัดมาฉกกิน แบบก้อนแค่เนี้ย โอ้โห มันกินประมาณ สองสามคำก็อิ่มแล้วครับ มันประหยัดด้วยฮะ ให้ดูใกล้ๆนี่ นี่ผมให้ให้ไว้สองก้อนสามก้อนเลยนะ ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับหมด พอมันรู้ว่ากินได้มันก็มาลุม หลังจากที่ทดลองใช้มา สามสี่ วัน เข้าขั้นโอเคเลยครับใช้ดีฮะ แบบคุ้มค่าครับคุ้มค่า อันดับแรกคือมัน มันใช้ง่ายฮะมันสะอาดมันล้างง่ายแล้วก็ มันอยู่ได้นานหลายวัน แล้วก็สะดวกอืมไม่ยุ่งยากดีไม่ต้องให้อาหารด้วย ถือว่าผ่านครับเอาไปเลยครับ รีวิวนี้ห้ากะโหลกครับสำหรับไส้เดือนน้ำตัวเล็ก ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ